สวัสดีค่ะพบกับศิลปะ
สวัสดีค่ะ
สี่จุดศูนย์ by ครูบัวคนสวยอี
สี่จุด ศูนย์ บายครูว่าคนสวยอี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 
วันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนศิลปะไปทั้งหมดกี่ยุคแล้ว
สองยุค
สองยุคก็คือยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคโบราณ และตอนนี้เข้าสู่ยุคที่สามแล้วนะคะ ก็คือ
ยุคกลาง
ศิลปะยุคกลางเนี่ยนะคะ มีทั้งหมด สิบ ยุคนะคะ แต่ว่าเราจะมาเรียนกันทั้งหมด สี่ ยุคด้วยกัน ยุคแรกของเราก็คือยุคคริสเตียนนะคะ
ยุคที่สองก็คือยุคไบแซนไทน์
แล้วก็โรแมนเนสนะคะ
แล้วก็โกธิกค่ะ
ทั้งหมด สี่ ยุคนี้ให้เด็กๆตั้งใจฟังเนื้อหานะคะ พวกเราสรุปเนื้อหาเน้นๆมาให้เด็กติดตามกันเลยนะคะ ไป
ศิลปะคริสเตียนนะคะ เกิดขึ้นภายใต้ของศาสนาคริสต์ซึ่งเป็นการนับถือเทพเจ้าองค์เดียวคือพระเยซูคริสต์ค่ะ ศิลปกรรมในยุคนี้นะคะ ก็ได้รับอิทธิพลและแบบอย่างมาจากกรีกแล้วก็โรมันนะคะ ศิลปกรรมในยุคนี้นะคะ ก็มุ่งเน้นแสดงออกเพื่อเทิดทูนศาสนา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียว นับเป็นยุคแห่งการสร้างโบสถ์วิหารให้สูงใหญ่ ยอดเสียดฟ้า วิจิตรพิสดาร เพื่อสร้างความศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าค่ะ ลักษณะผลงานทางศิลปะที่สำคัญของศิลปะคริสเตียนคือคัตตาคอม เป็นสถานที่ทำพิธีทางศาสนา โดยการขุดลงไปใต้ดินเพื่อหลบซ่อนจากการกวาดล้างของพวกโรมัน สถาปัตยกรรมในยุคนี้นะคะ ก็จะนิยมสร้างโบสถ์สำหรับเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และก็ยังเป็นที่รวมของชุมชนเรียกว่าบาซิลิก้าตามแบบอย่างบาซิลิก้าของโรมันนะคะ แต่ของโรมันจะมีจุดมุ่งหมายเพื่อสนองประโยชน์เกี่ยวกับราชพิธีค่ะ ไม่เกี่ยวข้องกับศาสนา มาดูทางด้านจิตรกรรมกันนะคะ มีการใช้หินสีก้อนเล็กๆ ติดตั้งบนผนังโค้ง หลังแท่นบูชาในโบสถ์ เป็นผลงานทางศิลปะแบบเหมือนจริงที่งดงาม และได้รับอิทธิพลมาจากชาวกรีก ต่อมานะคะ เราก็มาดูศิลปะยุคไบแซนไทน์ สถาปัตยกรรมในยุคนี้นะคะ เขาก็จะนิยมสร้างโบสถ์เพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมเหมือนกับอะไร เหมือนกับยุคคริสเตียนที่ผ่านมา แต่ยุคนี้จะมีผนังที่หนาทึบ ตัน ส่วนแปลนรูปก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็ยังมีโดมเป็นประธานของโบสถ์ เช่น โบสถ์ฮาเจียโซเฟียนะคะ ก็จะมีโดมขนาดใหญ่ตรงกลางอาคารสำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ในยุคหลังๆเนี่ยนะคะ ในยุคต่อๆมาเนี่ยเขาก็จะมีการประดับประดาตกแต่งมากขึ้นด้วยวัสดุที่มีค่าแล้วก็ตกแต่งด้วยงานจิตรกรรม งานสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นที่สุดของไบแซนไทน์นะคะ ก็คือการทำหลังคาเป็นรูปกลม ซึ่งต่างจากหลังคาของศิลปะในยุคอะไร ยุคโรมัน ยุคโรมันก็เป็นหลังคาโค้งจำได้ไหมที่เราเคยเรียนไป หลังคากลมแบบไบแซนไทน์นะคะ ภายนอกเนี่ยเขาจะเรียกว่าโดม แล้วก็ข้อดีของหลังคากลมนะคะ ก็จะช่วยให้สามารถสร้างอาคารได้ใหญ่โตมากขึ้น มาดูทางด้านจิตรกรรมนะคะ ก็เป็นจิตรกรรมที่ตกแต่งสถาปัตยกรรมอีกทีหนึ่ง โดยการใช้กระเบื้องสีชิ้นเล็กๆ หรือกระจกสีเป็นวัสดุค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นภาพนักบุญทางศาสนา เป็นภาพที่มีลักษณะผอมสูง เน้นคิ้ว ดวงตา จมูก จิตรกรรมอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือจิตรกรรมที่ประกอบหนังสือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนา ทางด้านงานประติมากรรมนะคะ ก็มีการสร้างรูปเคารพ เพื่อเป็นตัวแทนของพระเจ้า เช่น พระเยซู มีลักษณะผอมสูงคล้ายกับงานจิตรกรรม แล้วก็งานตกแต่งนะคะ ก็นิยมแกะสลัก โดยใช้วัสดุที่มีค่า ต่อจากศิลปะยุคไบแซนไทน์ก็คือศิลปะยุคโรมันเนตนะคะ ศิลปะโรมันเนตนะคะ ก็ได้สะท้อนถึงระบบการเมือง เนื่องจากยุโรปในขณะนั้นนะคะ เกิดเหตุการณ์ไม่สงบขึ้น เพราะว่าถูกลุกรานโดยชาวพื้นเมือง แล้วก็ยังเกิดความขัดแย้งระหว่างศาสนาคริสต์กับอิสลาม ทำให้งานสถาปัตยกรรมในยุคนี้นะคะ มีความทึบแข็งแรงมั่นคง สถาปัตยกรรมในยุคนี้นะคะ ก็มีการใช้โครงสร้างประตูโค้ง หลังคาโค้ง คล้ายกับของโรมัน ส่วนแผนผังนะคะ ก็เป็นแบบไม้กางเขน แล้วก็เพดานโค้ง โครงสร้างหลังคาแบบกอยโหวตนะคะ ก็คือการใช้วัสดุที่ทำด้วยอิฐด้วยหิน แล้วก็ผนังที่หนาเนี่ยจะช่วยทำให้รับน้ำหนักได้มากขึ้น ทำให้ดูมีความแน่นทึบ แข็งแรงคล้ายกับป้อมปราการ และลักษณะสำคัญอีกอย่างหนึ่งของสถาปัตยกรรมโรมาเนตนะคะ ก็คือมีการตกแต่งประตูทางเข้าโบสถ์ด้วยประติมากรรมนูนสูง เพื่อสร้างความสง่างาม แล้วก็ความน่าศรัทธาให้กับผู้ที่กำลังเข้าไปในโบสถ์ ทางด้านงานประติมากรรมนะคะ งานประติมากรรมของโรมาเนตเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ มีสัดส่วนใกล้เคียงกับมนุษย์ และงานประติมากรรมนูนสูงเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการตกแต่งสถาปัตยกรรมในยุคนี้ และประติมากรรมนูนสูงนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวในคัมภีร์ไบเบิล ทางด้านงานจิตรกรรมนะคะ จิตรกรรมฝาผนังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทางศาสนา แล้วก็มีการเขียนสีปูนเปียกหรือเรียกอย่างว่าเฟสโก ปัจจุบันนะคะ การตกแต่งผนังเนี่ยก็ถูกทำลายโดยดินฟ้าอากาศ เสียหายเป็นสัดส่วนใหญ่ แต่ก็ได้รับการเขียนใหม่โดยศิลปินในสมัยต่อมา จิตรกรรมอีกลักษณะหนึ่งนะคะก็คือ จิตรกรรมประกอบหนังสือ หรือประกอบคัมภีร์ไบเบิล ต่อจากศิลปะยุคโรมาเนตนะคะ ก็คือศิลปะยุคโกธิกค่ะ ศิลปะในยุคนี้นะคะ เขาก็มุ่งที่จะขยายศาสนา เพื่อที่จะต้องการให้เห็นถึงความสง่างาม โดยใช้ยอดแหลมของสถาปัตยกรรม เป็นลักษณะเฉพาะของตนเอง ผู้ให้กำเนิดสถาปัตยกรรมแบบโกธิกก็คือแอบบอตซูเกอร์ สถาปนิกชาวฝรั่งเศส ซึ่งเขาก็เป็นผู้ออกแบบโบสถ์เซนเดนิส อยู่ที่ตอนเหนือกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ซึ่งมีลักษณะที่สำคัญคือ โครงสร้างแบบโค้งยอดแหลม มีค้ำยันผนังภายนอก ตัวอาคารเนี่ยจะมีความสูงมาก แล้วก็ หน้าต่างเนี่ยจะประดับด้วยกระจกสี ซึ่งการประดับกระจกสีเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานจิตรกรรมที่โดดเด่นในสมัยโกธิก ต่อมานะคะเราก็มาดูทางด้านงานประติมากรรมในสมัยโกธิกกันนะคะ ประติมากรรมในยุคนี้นะคะ ก็ใช้สำหรับประดับงานสถาปัตยกรรม ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลย มีทั้งประติมากรรมลอยตัว แล้วก็ประติมากรรมแบบนูนสูง อาคารส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นรูปเกี่ยวกับพระเยซู มีการเน้นรอยย่นบนหน้า และไม่คำนึงถึงสัดส่วนจริงของมนุษย์
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับศิลปะยุคกลางทั้งหมด สี่ ยุคก็คือคริสเตียน ไบเซนไทน์ โรแมนเนสแล้วก็โกธิกนะคะ
โกธิก ซึ่งเราก็จะเห็นได้จากคลิปนะคะ ก็คือยังไม่ค่อยมีงานศิลปะที่โดดเด่นสักเท่าไหร่ แต่ที่โดดเด่นเลยนะคะ ก็คือยุคต่อไปก็คือยุค
เรเนซองส์ทุกคนนะคะ
เรเนซองส์
เตรียมตัวกันเลยนะคะ เนื้อหาแน่นๆ ปังๆเลยนะคะ ศิลปินแบบมีมากความสามารถเกิดจากยุคนี้เลยนะคะ ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe กันด้วยนะคะ